สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้จะมารีวิวและแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ที่เราสามารถนำเอาเต็นท์ไปกางอยู่ริมหน้าผา เพื่อชมบรรยากาศได้แบบสุดยอดเลยนะครับ ก่อนที่ไปรับชมอยากให้เพื่อนๆทำการกดปุ่ม Subscribe และก็ปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับสถานที่ที่จะมาแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า วนอุทยานภูหมูครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็การเดินทางนั้นเราก็จะใช้ ถนนวารีราชเดชจากอำเภอกุดชุมไปอำเภอเลิงนกทา และก็ไปที่อำเภอนิคมคำสร้อยครับ ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เมื่อเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอเลิงนกทา เราก็จะต้องเลี้ยวเข้าไป ที่ถนนชยางกูลนะครับ เป็นถนนที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานีไปที่จังหวัดมุกดาหารครับ สภาพถนนก็เป็นถนนสี่เลนครับ ทำให้เราสามารถขับรถได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเจอกับฝนตก โปรยปรายตลอดเส้นทางนะครับ เนื่องจากว่า ประเทศไทยโดนพายุเตียนหมู่ครับ แต่ถึงโดนฝนยังไงนะครับ เราก็จะต้องไปเพื่อชมบรรยากาศ ริมหน้าผาครับ เมื่อขับมาได้สักพัก เราก็จะเห็น ทิวเขาภูหมูนะครับ อยู่ทางด้านขวามือ เราสามารถมองเห็นได้อยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากถ้าฝนตกถนนก็อาจจะลื่นนะครับ ขับมาเรื่อยๆจน เกือบจะสิ้นสุดเขตจังหวัดยโสธร เราจะเห็นจุดที่สามารถขึ้นไปภูหมูได้อีกจุดนึงครับ ตรงทางด้านขวามือตรงนี้ บริเวณบ้านนาโพ อำเภอเลิงนกทานะครับ เป็นถนนลาดยางลัดเลาะไปตามทุ่งนาของชาวบ้านครับ แต่ว่า ผมก็จะไม่เลือกขึ้นที่ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งจะมีอีกจุดหนึ่งเราก็ขับรถไปเรื่อยๆก่อนที่จะถึงอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ให้เราทำการสังเกตทางด้านซ้ายมือจะมีปั๊มน้ำมันปตท.อยู่นะครับ ให้เราชิดขวาเพื่อที่จะทำการกลับรถครับ หลังจากที่เรากลับรถมาเราก็จะเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เราชะลอความเร็วนะครับ แล้วก็ชิดซ้าย เพื่อที่จะเลี้ยวขึ้นไปยังวนอุทยานภูหมูครับ ให้เราทำการเปิดไฟเลี้ยวเลยนะครับ ก็จะเห็นถนนที่จะเลี้ยวขึ้นไปครับ เป็นถนนเข้าไปในหมู่บ้านก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว สังเกตด้านขวามือจะมีร้านที่ขายอุปกรณ์ของรถไถอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะขับไปอีกประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ จากนั้นก็จะเจอกับสะพานข้ามลำน้ำครับ เป็นลำน้ำที่ไปยังห้วยขี้เหล็ก ตรงด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นทางสี่แยกครับ ตรงไปจะเป็นวัดให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ส่วนถนนที่มาจากทางด้านขวา ก็คือเป็นถนนที่มาจากจุดบ้านนาโพที่สามารถขึ้นภูหมูได้อีกเส้นทางหนึ่งที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็ขับไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะเจอกับทางสามแยกครับ ตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่บ้านด่านมน แต่ว่าให้เราทำการตรงขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่พื้นที่ของวนอุทยานภูหมูครับ สองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ แต่ว่าวันที่ขึ้นไปแล้วก็ช่วงที่ขึ้นไปก็ใกล้จะพลบค่ำนะครับ มีลมพายุทำให้กิ่งไม้ต่างๆหักลงมาที่ถนน ก็จำเป็นต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะสังเกตว่าระดับของถนนค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะถึงพื้นที่ลานจอดรถของวนอุทยานภูหมูแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลานจอดรถของ วนอุทยานภูหมูครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพื้นที่กางเต็นท์ซึ่งเป็น พื้นที่อยู่ริมหน้าผาเลยนะครับ ก็ บรรยากาศเป็นยังไงครับ สวยงามมากเลยทีเดียว แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะแนะนำ พื้นที่ส่วนต่างๆของ วนอุทยานภูหมูแห่งนี้ครับ รอติดตามได้เลยนะครับ